โอทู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 ยิ่งใช้ยิ่งรวยคุ้มเกินราคาจริงด้วย ใช้ดีบอกต่อก็รวยเหมือนกับผู้ป่วย เกษตรกรโอทู โอทูฟาโวเจนนั่นเป็นของดีที่คุ้มลงทุน พืชผลโตไวสมบูรณ์เพิ่มคุณภาพปลอดสารเคมี ใช้น้อยได้ผลมากมายกำไรนั้นจึงมากมี ไม่เปลืองปุ๋ยยานู่นนี่ใช้ง่ายใช้ดีตัวเดียวเอาอยู่ โอทูโอทูโอทู โอทูยิ่งใช้ยิ่งรวยคุ้มเกินราคาจริงด้วย ใช้ดีบอกต่อก็รวยเหมือนกับผู้ป่วย เกษตรกรโอทู โอทูฟาโวเจนเกษตรทั่วไทยใช้แล้วเห็นผลดีแถมให้โอกาสมั่งมีบอกต่อสมาชิกให้รวยร่วมกัน ญาติมิตรได้ใช้ของดี สมาชิกก็มีรางวัล รับเงินปันผลเข้าบ้านรวยขึ้นทุกวันเกษตรกรโอทู โอทูโอทูโอทู โอทูยิ่งใช้ยิ่งรวยคุ้มเกินราคาจริงด้วย ใช้ดีบอกต่อก็รวยเหมือนกับผู้ป่วย เกษตรกรโอทู โอทูฟาโวเจนเกษตรทั่วไทยใช้แล้วเห็นผลดีแถมให้โอกาสมั่งมีบอกต่อสมาชิกให้รวยร่วมกัน ญาติมิตรได้ใช้ของดี สมาชิกก็มีรางวัล รับเงินปันผลเข้าบ้านรวยขึ้นทุกวันเกษตรกรโอทู โอทูโอทูโอทู โอทูยิ่งใช้ยิ่งรวยคุ้มเกินราคาจริงด้วย ใช้ดีบอกต่อก็รวยเหมือนกับผู้ป่วย เกษตรกร
ข่าวดี บริษัทโอทูอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ร่วมกับสโอทูจัดบริการสุดฮอตโปรโมชั่นช่วยภัยน้ำท่วมให้กับเกษตรกรทุกท่านโอทูฟลาโวเจนอินทรีย์พืช ชนิดเข้มข้น 100% จากราคาปกติ 1 ขวดใหญ่ 2,900 บาท โปรโมชั่นช่วยภัยน้ำท่วม 3 ขวดใหญ่เพียง 3,000 บาท เท่านั้น 3 ขวดใหญ่เพียง 3,000 บาท เท่านั้นด่วนมีจำนวนจำกัด เกษตรกรท่านใดสนใจ สั่งซื้อสั่งจองได้ที่ทีมงานสโอทูตั้งอยู่สี่แยกต้นพิมาน ข้างศาลเจ้าพ่อหลวงปู่สิริตลาดอำเภอหนองบัวแดง โทร 084 959 0894 084 959 0894 ช่วยเกษตรกร ช่วยน้ำท่วม แจกสนั่น ซื้อ 3 ขวดในราคาขวดเดียว ด่วนจองด่วนมีจำนวนจำกัดโอทูฟลาโวเจน โดยสโอทูเจ้าเดิม
โอทูฟาโวเจนเกษตรทั่วไทยใช้แล้วเห็นผลดีแถมให้โอกาสมั่งมีบอกต่อสมาชิกให้รวยร่วมกัน ญาติมิตรได้ใช้ของดี สมาชิกก็มีรางวัล